สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาเรียงแหวน ไทเกอร์ 125 นะครับ อันนี้จะเป็น นี่นะครับไซส์100นะครับขนาด55มิลนะครับ อันนี้ก็จะมี แหวนมาให้ ประมาณ5ตัวนะครับ อันนี้ก็ จะมีบอกหมดเลยนะครับแหวนตัวที่1ก็จะมี เลข1นะครับแล้วก็ตัวที่2ก็จะมีเลข2นี่นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มใส่กันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาใส่แหวนกวาดน้ำมันก่อนนะครับ ใส่แหวนสปริงก่อนนะครับ นี่ครับให้เอาทางคว่ำ ลงนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับบางคนเขาก็ใส่ตามเสาเสื้อสูบนะครับ นี่นะครับ แหวนกวาดทางนี้ไม่มีอักษรนะครับ เอาทางไหนก็ได้นะครับ ที่ผมจะเอาไว้ ทางขวามือนะครับ มันจะใส่ยากหน่อยนะครับ นี่ครับ แหวนกวาดครับผมจะไว้ทาง ตรงนี้นะครับ เสาเสื้อนะครับ ไว้3ผมก็จะเอาไว้ฝั่ง ทางนี้นะครับ เราใส่ทางไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวอย่าให้ ปากแหวนมันตรงกันก็พอนะครับ นี่นะครับ ปากแหวนตัว ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ แหวนลานอยู่ตรงกลางนะครับ แหวนยักษ์หยักแล้วก็แหวนอีกตัวนึงครับอยู่ตรงนี้ มันจะไม่ค่อยชัดนะครับ ต่อไปก็จะเป็น แหวน กำลังอัดนะครับอันนี้ตัวที่2เอาภาษาหนังสือขึ้นนะครับ นี่ผมจะเอาไว้ทาง ID นะครับ in นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวที่1ก็เป็นเลข1นะครับผมจะเอาไว้ทางนี้นะครับ ง่ายๆครับจำไว้มีเสาเสื้อตรงไหนก็เอาเรียงตามเสาเสื้อนะครับ ถ้าเราเรียงอย่างนี้นะครับ ปากแหวน2อันนี้ครับช่องว่างตรงนี้ตรงกันครับก็อาจมันจะ รั่วนะครับทำให้ติดเครื่องยากเราต้อง เอา เลื่อนไปนะครับ นี่นะครับ ให้อยู่ตรงนี้นะครับต้องสองฝั่งเลย ก็ ใส่เสร็จแล้วนะครับก็ขอบคุณมากครับที่มารับชมนะครับ อาจจะอธิบายไม่ค่อยละเอียดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ